ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมอจะมาเล่าเคสเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่มีอาการคอบวมโตนะคะ เคสนี้นะคะมารักษากับหมอนะคะเป็นเวลาแค่1เดือนนะคะก้อนที่คอเนี่ยก็ยุบลงคนไข้อะค่ะมาด้วยอาการ คอบวมบริเวณด้านซ้ายเป็นมา10วันเนื่องจากว่าคนไข้มีพฤติกรรมก็คือนอนดึกตีสองตีสามทำให้ไอ้ตรงคอเนี่ยมันค่อยๆบวมขึ้นตอนแรกคนไข้ยังสังเกตยังไม่แน่ใจเสร็จปุ๊บพอตอนสุดท้ายเนี่ยพอผ่านมารู้สึกว่าก้อนมันโตใหญ่ขึ้นก็เลยสงสัยว่าจะมีความผิดปกติก็เลยเข้ามาให้หมอตรวจดูซึ่งพบว่าก้อนมันโตขึ้นจริงๆสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าแบบเห็นแบบชัดเจนพอถามประวัติไปนอนดึกอันนี้มันก็เป็นผลทำให้คอโตอยู่แล้วเพราะว่าต่อมไทรอยด์มันทำงานมากกว่าปกติก็เลยทำให้เซลล์ของต่อมไทรอยด์เนี่ยมันขยายแล้วก็บวมโตขึ้นเคสนี้หมอจ่ายยารักษาก็คือเป็นยาที่ปรับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของต่อมไทรอยด์แล้วก็ ใช้ตำรับยาที่ทำให้การบวมโตบริเวณคอเนี่ยที่คนไข้เขามีค่ะยุบลงร่วมกับการลุของเสียออกจากร่างกายนะคะเคสนี้ใช้เวลารักษา1เดือนค่ะก็หายเป็นปกติร่วมกับการปรับพฤติกรรมคือว่านอนเร็วนอนช้าสุดไม่เกิน4ทุ่มออกกำลังกายแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ห้ามกินของหมักดองโดยเด็ดขาดค่ะเคสนี้โชคดีตรงที่ว่า มีคนไข้ที่เป็นญาติ มารักษากับหมอพอคนไข้สังเกตเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีความผิดปกติก็เลยรีบเข้ามารักษากับหมอจึงทำให้ผลการรักษาเนี่ยค่อนข้างเร็วคนไข้ปรับตัวได้ดีมากพฤติกรรมดีก็เลยทำให้คนไข้หายเร็วค่ะ ก็หมอขอฝากด้วยนะคะว่าถ้าใครที่กำลังนอนดึกอยู่ให้ปรับพฤติกรรมนอนให้เร็วขึ้น นอนช้าสุดเนี่ยคือหมอให้เต็มที่เลยคือ4ทุ่มนะคะปรับลดลงแล้วก็พยายามออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ก็จะช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็คอก็จะไม่บวมโตด้วยค่ะ